นี่ค่ะ ต้นเสียบยอดของสวนเรานะคะ นี่เรามาเยี่ยมชมบ้านลูกค้ากันค่ะ ที่อำเภอหัวไทรนะคะ นี่นี่เป็นบ้านของคุณลุงสุพัฒน์นะคะ นี่เป็นภรรยาค่ะ นี่พามาชมที่เรามาปลูกกันนะคะ
นี่นี่ดัวแตกนี่
แต่สวยมากเลยค่ะ
อืม
นี่เป็นต้นเสียบยอดนะคะ ค่ะ
อืม ลอกทำเอง
กี่เดือนได้เลยที่เราให้ป้ามาปลูก ประมาณสามเดือนได้ไหม
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงสามเดือน
ไม่ถึง
นี่แตกยอดสวยมากค่ะ
เดือนเดือนว้า
เดือนว่าเองค่ะ เราก็เห็นจริง
ไม่ได้
นะคะ
ไม่ได้ทั้งยาทั้งเย็ด
อืม สวยสวยค่ะ นี่ค่ะบ้านลุงสุพัฒน์อยู่หัวไส้ค่ะ
ทีนี้ก็สังเกตนะทีทีทีอยู่ยิบตัวนี้ดินเหนียวมันจะแตกโยดเลย
อืมถ้าอยู่ที่ดินเหนียวจะแตกยอดสวยเนาะ
ถ้าหลงล่างไม่ค่อยโอเคนี่
ค่ะ
นี่ใช่ไหม
นี่ค่ะอุ้ยสวยจังแตกทุกต้นเลย ได้พ้นได้พ้น
เดือนว้านะถูกไหม
ค่ะเดือนว่า
ไอ้นู่นได้ไม่ถึงเดือนที่
อืม
ข้างหลัง
ไอ้นี่เป็นกิ่งตอนเหรอ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่กิ่งโตลูกของของ
อืม
ลูกชายเขาซื้อมาให้
อ๋อ
เนี่ย หลอก
อ๋อนี่กิ่งตอนซื้อจากที่อื่นนะ
ใช่
ค่ะ
โอ้ โอเคโอเคเนี่ย
สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ทุกๆที่ว่าแล้วมันหนาว
ตัวนี้เป็นต้นเสียบยอดนะคะ
เพื่อบุก
โทรมาสอบถามที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดค่ะส่วนส่วนหลัดค่ะ ขอบคุณมากนะคะ